สมุนไพร สวยงาม เอาแต่ยอดมันใส่โต๊ะกินผู้เดียวบ่เบิดดอก มันโลครึ่งผู้นั้นนะเพราะว่าอยาก นี่ไข่มันเป้งๆงับ นี่ซองโตโต้เวียงจันทร์ สบายดีพ่อแม่พี่น้องลุงป้าน้าอาทุกคนเนาะ ถึงฤดูกาลของอึ่ง เพราะว่าพายุฤดูร้อนมาเนาะ อึ่งก็จะออกฮอดยามฮอดฤดูกาลของมันมันก็จะออกลักษณะของอึ่งมื้อนี้อยากแปลกๆเด้อนี่บางโตนี่ก็จะจะออกเป็นลายๆแนวนี้เนาะอึ่ง อันนี้มันเป็นลายๆหน่อยนึงเนาะ ลายจะแตกต่างกันอันนี้ก็จะเอิ้นว่าอึ่งเผาเด้อ อึ่งเผาอึ่งไข่นี่นะ นี่ นี่ตัวนี้ก็อึ่งเผาเนาะอึ่งเผาเบิดอึ่งเผานี่สิมี สิมีราคาแพงกว่าอึ่งยางเนาะอึ่งยางนี่มันสิมีเมือกมีอย่างนี้ อึ่งไข่ได้นี่อึ่งไข่โอ้ยตกแล้วตัวนึงเห็นบ่เขาเวลาซื้อเขาเลือกเบิ่งท้องมันบีเบิ่งท้องมันนี่เขาจะบีจะบีเบิ่งท้องมันจังซี่ จะสังเกตเห็นว่ามันลายๆหน่อยนึงเนาะเห็นบ่มันลายๆหน่อยนึงนี่ฮะแหละมันมีไข่ได้นี่ มื้อนี้โตโต้ได้มาหนึ่งกิโลเนาะ ลักษณะอื่นของมัน ถ้าบ่มีพายุฝนฤดูร้อนมาหรือว่าฝนแรกฝนแรกหรือว่าฝนที่สองนี่อึ่งจะออกถ้าว่า ฮอดฮอดฮอดฝนหลายแท้ๆมันก็บ่มีหลายได้ครับถ้าว่า ฮอดฝนหลายนะมันแบบฝนแรกแล้วมันจะออกประมาณนี้ไหมก็จะเอื้อนว่าเนาะ ฤดูอึ่งแล้วก็ ปีนี้ก็เป็น ปีที่ว่าโตโต้ได้กินครั้งแรกเนาะปีนี้เนาะแล้วก็โตโต้สิต้มมื้อนี้สิต้มต้มใส่หัวสีไข่ต้มใส่ข่าแล้วก็มีสมุนไพรพร้อมพิเศษอันนี้ของแซ่บเนาะ แล้วก็จะมีพวก อันนี้มันหยังใบมะขามอ่อนเออต้มส้มเอาส้มใบมะขามอ่อนนี่แซ่บใส่เผ็ดพร้อม ใส่เผ็ดแล้วก็ใส่มะเผ็ดแห้งนี่ มะเผ็ดแห้งสุดท้ายใส่หอมบัวลงไป โอ้ยเด็ดบอกเลย เมนูนี้หากินยากเนาะถ้าบ่ฮอดฤดูกาลปีนึงก็ได้กินเทื่อสองเทื่อเนาะ อึ่งไข่ เมนู อึ่งไข่โออิซิ <laughs> อึ่งไข่สมุนไพรนะเนาะ ไปเบิ่งวิธีการเฮ็ดเนาะ นี่ ก็จะ ดุกดิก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 จักหน่อยเนาะ ลักษณะของอึ่ง แซ่บบอกรสไข่มันนี่มันมันเลยหม้อฟดแล้วเอาข่ากับหัวสิไข่ลงไป ใส่เผ็ดน้อยๆนึงเนาะ แต่สมุนไพรนี่โตโต้จะบ่ใส่เบิดเนาะมันสิแซ่บโพด แซ่บแฮงโพดนี่เอาแต่ยอดมันใส่ นัวใส่ละนัว อึ่งนี่อึ่งไข่นี่ มันมีไข่อยู่ในท้องนี่โคตรหลายเลยเด้ คือสิหลายล้านตัว มันมันกินนี่หอมหุยๆเคยกินแต่น้อยมาเคยพ่อแม่เคยเฮ็ดให้กินมากะ มักเลยแหละติดใจโตเคยพ่อแม่เฮ็ดให้โอ้ไปแล้วไปแล้วตัวนึง เครื่องปรุงโตโต้กับเกลือแป้งนัวนี่แหละ มันบ่ได้ใส่อย่างหลายได้ เขาก็เน้นความหอมจากตัวอึ่ง เดี๋ยว นี่อึ่งอึ่ง โลโลกว่าเนาะกิโลหนึ่งแปดสิบพันแปดสิบพันกีบถึกอยู่สองร้อย สองร้อยหกสิบกว่าบาท จุ่ม โอ้เยอะเลย เยอะมากเยอะมาก เยอะมาก ใบมะขามอ่อน ถ้าผสมเขากับชิงใส่เติมเนาะ นี่ หยัดมันลงไป พยายามจะคนเนาะถ้าคนเมือกขาวมันจะออกเด้อ ถ้าคนหลายเมือกขาวมันสิออกมันสิเป็นเมือกเนาะ ถ้ามันฟดมันสุกมันท้องมันสิแตกแตกไข่มันก็สิ สิเอ็นทะลุทะลักออกมาทะลุออกมาเฮ็ดให้มันน่ากินมากไปประมาณ สามสิบนาทีแล้วสามสิบนาทีแล้วมาเบิ่งมาเบิ่งมาเบิ่งใกล้ๆเลยนี่อึ่งเขามันแตกมันเปื่อยดีแล้วเนาะนี่โตซูมอ่าตักให้เบิ่งนี่โอ้ยไข่เต็มท้องพี่น้องเอ้ยโหดโคตรหอมเบิ่งน้ำซุปเฮาโหดบ่ เขียวโยงโยงมีแต่ สีสมุนไพร สีสมุนไพรกับสีใบมะขามออกใส่กันเป็นเขียวโยงโยงโคตรนัวเลยนี่ เห็นไหมเบิ่งขอซิมในจักบาทนะ ขอซิมก่อนเนาะ ว่ามันได้บ่ มันเค็มนัวส้มเนาะ อ่า ฮ้อน โอ้โคตรฮ้อนเลย แต่ว่าโอเคละเค็มนัวพอดีละใส่แต่เกลือแป้งนัวตุ๊บๆจะบ่ใส่แนวอื่นเนาะแล้วก็ส้มหอมใบมะขาม สมุนไพรเฮ็ดให้มันนัวที่สุดเลย เดี๋ยวเดี๋ยวมอดก่อนมอดก่อน มอดเลยเปื่อยแล้ว จะพักลงไปเนาะพักหอมบัวโรยลงไปสูมมาเบิ่ง นี่หอมบัวโรยลงไป น้ำซุปโคตรนัวแซ่บกว่านี้บ่มีอีกแล้ว ที่หนึ่งในโลกมื้อนี้เมนูนี้ แล้วก็มาเผ็ดเผ็ดกะจี้ไฟแล้วก็ยี่ยี่ลง เอาความเผ็ดจากเผ็ดแห้งเนาะ นี่นี่สิเลย อือหือ ต้มส้ม ต้มอึ่งไข่ สมุนไพรโออิชิ <laughs> นี่ โคตรหอมเค็มเค็มนัวนัวหอมหอมบุ้ยมาเบิ่งเบิ่ง เดี๋ยวพร้อมเสิร์ฟแล้วได้นี่ โลกว่าเนาะ สุดยอดเมนู อ่าหลังหลังพายุเข้ามันต้องมีเมนูแซ่บๆแบบนี้เหรอ เมนูธรรมชาติ แต่ว่าบาดเพิ่นได้ไข่ออกมานี่โอ้หลายหมื่นหลายแสนโตเนาะแต่ละโตนี่มีไข่เบิดแหละนี่มา ไข่มันนี่โคตรมันเลยแหละโคตรแซ่บ สำหรับคนที่บ่เคยกินกะ ลองกินเบิ่งเนาะถ้าอยากลอง ถ้าผู้ใดบ่มักกะบ่เป็นหยัง แต่บอกไว้ก่อนว่าแซ่บเด้อมาแซ่บมานัวน้ำกันเด้อทุกคนเด้ออาหาร อาหารป่าอะไรอันนี้มันบ่แม่นว่าอาหาร เลี้ยงได้อยู่ในบ้านเฮาอยู่ในลาวนี่เลี้ยงบ่ได้เนาะเป็นอาหารพื้นบ้านชนิดหนึ่งที่ว่า โตโต้ ติดใจนิยม เห็นยามใดนี่บ่เคยพลาดกับเมนูนี้เห็นอยู่ไสก็ซื้อเนาะ แพงปานใดก็ซื้อเพราะว่าอยาก นี่ไข่มันเป้งๆสุดยอดอืม แต่ว่าเบิ่งเบิ่งว่ามันสิมีขี้มีหยังบ่เนาะ มีกระเพาะเล็กๆน้อยๆแต่ว่ากินเลยก็ได้แหละ นี่กระเพาะมัน โอ้ยนี่
กินได้ทั้งโต ย่ำเลย
วันนี้กินกับแซวแจ่วส้ม มาคำแรกแหกหมานเอาทั้งตัวเลยเด้อ มาเด้อทุกคนเด้อ งับ อืม อืม งับทุกบีอ่อนๆ อืม ไข่โคตรมัน น้ำซุปสมุนไพรอีก กินแล้วนอนหลับดีอารมณ์ดี บ่มีเครียด อืมกับบ่วงคู่ใจ ตัวเอิ้นบ่วง อืมบ่ได้เว้ย มันต้อง ได้เอาอัน นั้นออกจักหน่อยนะกระดูกออกจักหน่อย คนไข่นะ อยู่บ้านผู้อื่นเป็นยังไงเนาะอยู่ทั้ง ทั้งไทยทั้งต่างประเทศทั้ง บ้านเฮาอยู่แข่งใดมีแน่เนาะ อืม อืม มันกินยำมันมันแข็งเลยนึงเว้ย อืม ว่าบ่แข็งก็แข็งดิ โอ้ข้าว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 เหนียว จำ อืม โลนึงแปดสิบปลายพันถือว่าบ่แพง สองร้อยหกสิบบาทบ่ดันน้อยปะ บางช่วงตอนออกใหม่ๆแล้วนี่นี่มันหายากนี่เขาขายโลละเป็นแสนหมดเลย อืม นะปิ้งก็แซ่บเด้อ ปิ้งตัวตัวกับมักอู้น้ำแตก มันมันเบิ่งมันมันขาวๆนะมันมันนะ เป็นไดครับบ่ อืมงับเลยเลยไหม แต่ว่าบีมันน้อยๆกับขมๆเลยนะ น้อยแรงฤทธิ์นะ ขมกับขมแซ่บ อืม ได้กินสมใจยาก จำนั่น อืม บุเผ็ดหลาย <coughs> แซ่บเผ็ดเจ็ดแปดหน่วย โล่งคอโล่งคอ เบิ่ง ตัวไหน ตับมันมันมันเลยตับมัน ตัวไหนบ่มีไข่นะ มันมันจะหลาย เพราะว่ามันจะซับสะสมความมันเลยเบิ่งเด้อให้เบิ่งให้เบิ่งตัวนี้บ่มีไข่เนาะ ความมันมันจะจะหลายแล้วตับก็ใหญ่ตับใหญ่ ตับใหญ่ก่อนก่อนตัวมันมีมีไข่ แซ่บก็คือตับมันนี่แหละ ตับกับมันมันนี่เนาะ แซ่บคนละแบบกันเนาะ อืม แต่ว่าหลังมันเป็นแต่ย่านจังหน่อยเนาะเป็นลายๆคืองูคืออย่างเนาะ ซึ่งอาศัยอยู่ <coughs> ป่าลึก อยู่ใกล้น้ำมันอยู่ดินแต่ว่าบาดบาดมันออกจากดินมาแล้ว มันจะไปอยู่น้ำเพื่อวางไข่ ผสมพันธุ์ ผสมพันธุ์ก็อยู่น้ำ ดูตอนฝนตกเบาสิ น้ำซุ่มๆสิ ผสมพันธุ์ แล้วก็ไปวางไข่วางไข่กับวางไข่อยู่น้ำเนาะ มีโอกาสตุ๊กก็อยากไปหาเบิ่งอยู่ได้ อยากไปเฮียนฮู้ ชีวิตของ ของคนทำมาหากินในป่าในดงเนาะ มีไผ่ที่ว่า มีประสบการณ์แนวนี้ก็ ติดต่อโตโต้มาได้เด้อ โตที่ไปหา โอ้ยมันเฮีย เมนูยอดฮิตก็คือต้มใส่ใบมะขามอ่อนแหละ มันเป็นอะไรที่เข้ากันที่สุดในโลกแล้ว อืม ป๋าเบิ่งตัวนี้ตับใหญ่มันบ่มีไข่นี่ตับใหญ่นี่ ตับใหญ่มาก โอ้ยเฮีย โลครึ่ง ซื้อมามันนี่ แสนปลายเนาะ แสนซาวซื้อมาแสนซาวสี่ร้อยบาท โลครึ่ง ญาติกันซื้อเป็นแถว บ่เป็นขาประจำมันบ่ได้กินซ้ำ เพราะว่าเวลา เวลามันมีปุ๊บ แม่ค้าจะโทรหาตัวตัวรถจองไว้เลย พาไปเอาซากอ่ะ เขาเอาก้อน จองก็คือเอาแล้วบ่ไปเอาเนาะ ไข่บ่ตัวนี้ อืมตัวผู้ก็หลายคือกันได้ท้องใหญ่ๆแต่ว่าบ่มีไข่วะ นี่ท้องใหญ่ๆแต่บ่มีไข่ แต่บางตัวเขาเบิ่งบ่เป็นมันลายมันก็ลายอำอาคือกันเด้ลายคือคล้ายๆกันเด้ แซ่บ บ่ตัวผู้ตัวแม่แซ่บเบิด อีหยังหากินยากๆแล้วแซ่บแล้วนะ โดนๆมีสิแซ่บแล้ว โตนี่มันมีวิตามินสูง <coughs> อัน ไข่นะ วิตามินสูงบำรุงร่างกายดี กินหลายๆก็บ่ดีเด้ ต่อสุขภาพเราเนาะ เกินเกินกำหนดนะเบิ่งซอกตัวไข่ๆให้เบิ่งเนาะ ท้องเบ่งๆด้วย เนี่ยตัวนี้ท้องเบ่งๆ ท้องเบ่งๆก็คือท้องตึงๆโอ๊ยขาขาด ขาขาดเบิ่งไข่หน่วยนี้เลย บ่แม่นว่ายื้อแซ่เบิ่งกล้องเบิ่งตลอดเด้ออยากให้เห็นไหมผม มันว่ามันมันเป็นแต่แซ่บขนาดใดไหม นะ ผู้เห็นกับบ่ฮู้ดอกรสชาติเป็นจังไดเพราะว่า โตโต้แซ่บผู้เดียว โอ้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 ตายโอ้ตายโอ้ตาย อืม อืม กระเพาะกับกินรส อืม ใส่มันออกจักน้อย เปื้อน อืมโอ้ สุดยอดนะ อร่อยมาก โอเคเนาะคลิปนี้เอาไว้สำนี้เด้อ โตโต้อิ่มแล้วบ่ไหวแล้ว กินหลายๆ กลางคืนบ่ค่อยดีเนาะ ใครมาคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่องโตโต้เวียงจันทร์เด้อกับเมนูแซ่บๆแบบนี้ต้มอึ่งสมุนไพรเด้อบ่แม่นเอามาเฮ็ดแนวบ่ดีเนาะแนวแซ่บ ต้องลองเนาะใครอยากลองก็ต้องเฮ็ดตามโตโต้ได้เด้อสบายดีบ๊ายบาย